กีตาร์อยู่ไหมเนี่ย เจมมันจะปิดประตูทำไม
ไปเล่นเจน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ พี่ตาเปิดใหม่อ่ะ นี่ไงนี่ไงกำลังเสร็จพิธีอยู่
ฮัลโหลอยู่กับฉันแก
มันนี่ตัวอะไร
ตรงนี้ถ่ายเบลนะถ่ายไอ้นี่เออหลบกล้องง่าย
เบล
เอ้ยไม่ใช่ถ่ายง่าย เห็น
วายไหมโดนไปเลยหนึ่งแมตช์
นางหลบไม่เป็นไง ดูที่เซตเลยนะพี่เมื่อกี้ลืมเปิดไมค์
โอเค เซตอยู่เซตอยู่ไม่ต้องห่วง
บอกว่าลงไปสองประตูได้นิดนึง
ก็โนมันก็โนมันก็โน
แกเล่นเจนเหรอ
ตอนที่เล่นยูริสามคนน่ะเจนคนหนึ่ง
เขาบอกว่า top sale เล่นนี่นะ เล่นโหดอยู่นะ สุดปังเลย
เราต้องรีบชวนรีบออกแล้วแหละ
เห็นปะข้างล่างเซฟได้แค่สองประตูเอง
อีเจนตายแน่บอกเลย
อาลงมานั่นไง แต่ชอบมากเลยอะผีไม่มีโดดเนี่ย เห็นมันมีเจน
รอซับ
เอาเฮ้ยไม่โดนได้ไงอะ
โดนโดนที่ถ่ายโดน
ใช่ใช่ไม่น้องน้องถ่ายไม่โดน อีเจนอีเจน ทำร้ายเจนนะ
ก็มีแต่อยากทำร้ายติมอีบ้า
8 6 8 7 6 5เก็บยันเก็บยันแล้วแปะแก
ไม่โดนได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอย่า
เดินเร็วก็ yuri อีกวิ่งแล้วก็ yuri ด้วยเหมือนเบลเนี่ย วิ่งอย่างเร็วเลย
โดนโดนโดน
พิธีเสร็จแล้วเหลือแค่สวดอย่างเดียว
เจนมึง
เจนอะไร
เปลืองประตู
งง เออ
ถ้าผีมันมาก็ว่าไปอย่างอีหาผีไปไหนไม่รู้
ปล่อยปล่อยให้นางกิดไปเลย เพราะว่าชุบนางมันก็เลือดเต็ม
อืม เอายาไปฉีดดีแล้วนะ
ทำไมพวก
มาสิ
สามสาว power puff girl
อืม
เดือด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 
จะไปโรงเรียนเห็นไหมเอากระเป๋าพี่
ปล่อยปล่อยปล่อยน้องภูมิ ไปบนกัน ข้างบนเรา
ไม่พี่เปิดกล่องตรงนี้เร็วกล่องพี่นะ
โอเค
มีกล่องอยู่พี่ เดี๋ยวน้องไปสวดกันให้
ประเด็นประเด็นได้
เจนจุกนานแล้วเนี่ย
ใช่นางจุกปังอยู่พี่ เห็นคนในดิสบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อน
เฮ้ยเจอเข็มอีกแล้ว อุ้ยตุยแล้ว
โอ้โหไม่น่าพูดเลย
เออ
นางชอบกดออกนะใช่ไหมเอ้ยหรือไม่ก็นางก็ไม่เล่น
มันเฟดมันเฟด
เอฟ
รอซ้ำให้หน่อย
โอ้ยเจนคนนี้ยังไม่ได้ใช้ยาเลยโจเก่งนะ
แล้วใครปิดประตูอีกวะเนี่ยโอ้
พี่ชุบเจนนะ
โอเคพี่กี้
พี่กี้บอกมันเป้าว่า991อ่ะ บอกมันก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไม่จุดอีก
มันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนู
จีไล่ใครโอเคโอเคชุบ
โอเคโอเคตรงนู้นใช่ไหมโอเคนี่เราฝั่งนี้
โอเคพี่อยู่ป่าช้าพี่อยู่ป่าช้า ต้าไม่สวดอ่ะ
โอ้
ไม่จะไปซัก
โอเคโอเค
ภูมิแก มันนี่ดิ
ไม่ต้องมาซับ
อุ้ย
ไปสวดไปสวดไปสวดเลย
เสริมหน้าโดนด่าอีดอกเขาบอกไม่ต้องไปซับเสลอ
ไม่ต้องซับหรอกไม่ต้องซับไหว
โดน
คนนี้เราต้องสร้างเนี่ย
คนนี้เขาหลบไม่เป็นนะแก
เอา เจนเอ้ยเขาก็บอกอยู่ว่า99
อยู่กับ Yuri
โอเค
ว้าว
ต้าอีกนิดเขาจุกไว้อยู่เราอย่าเพิ่งไป
ไม่เก็บดาบมา
โมยไม่เร็วกว่า
เอาหน้าแดงแล้ว
Yuri อีกอะเร็วอะ
ไปไปต้าไป
ไม่เป็นไรจุดได้จุดได้จุดได้ไปเลยไปเลยช่วยเลยช่วยเลย
ไม่เป็นไรต้าเดี๋ยวไปตั้งพิธีในโบสถ์อันนี้99แล้ว
ภูมิน้ำยาวิ่งมีอันนึงนะ
คนนี้วนไม่ได้ด้วยนี่ว่าคนนี้วนไม่ได้
โอเค
คนนี้ทำน้ำเป็นเขาส่วนเลย
99 แล้วนะ99แล้วนะพิธีตรงนั้นน่ะ
ภูมิอย่าไปวิ่งวน กดโลกพอดีเลยว่ะอุ้ยโดนกู
ไหม
หยิบน้ำยา
เฮ้ยทำแต่เอาแล้วทำแต่เอาแล้ว
วนทีนึงวนทีนึงวนทีนึงเดี๋ยวมันโดนภู
โอเควนวน เจนสวดอยู่เจนสวดอยู่
ทำแต้อะไรนะทำแต่เอาแล้วนะ
มิวิ่งกลับมา วิ่งอ้อมมาก็ได้ไม่เป็นไร
มีอันมีอันมีอันอยู่
อ่า
เดี๋ยวเราไปชั้นหนึ่งเราไปชั้นหนึ่ง
เอาภูมิไปไหนอะ
ก็จะประตูนะเมื่อวานผ้าเลย
ใช้เลยใช้เลย
มานี่
จุดได้จุดนะ
ไปไหนวะ
อีกนิดภูมิอุ๊ย
ตายแล้วตายแล้ว
เอ้า อย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดอีเจนอ่ะมัน
พี่ ยังไม่ได้จุดหรอกพี่รอ ชุบได้ไหม
ไม่โดนอีก
ไม่โดนเฮ้ย
มานี่
คืองงมากคือแบบ
คนนี้วนไม่ได้นะ
โอ้ย
ถ้าวนข้างล่างของปลาตีโดนนะตีแม่นมาก
ดอกทอง
ฉึบเลย ต้องการยา
ไม่พิธีจุดเหลือจุดอย่างเดียวโอเค
อ๋อ
หนูขึ้นมาหนูขึ้นมาหนูขึ้นมาภูมิ
มีประตูด้วย กูเล่นทุกประตูนี่แหละ
กีตาร์หน้าแดงยังมันจะได้จุด
ยัง โดนไข่โง่
มันไม่ให้จุด
อย่าตีอย่าตีพี่กี้บอกพี่กี้อย่าตีมัน ถูกปะ
โอเคโอเคพี่ดึงออกจุดจุดพิธี
ถูกแล้วถูกแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นมาชั้นสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้พี่ตาห้าล่างมาห้าล่างมานี่อ้าว
หน้าเทาหน้าเทา
อันนึงนะ
สาม อ้าว
โดน
ขาวโบ๊ะเลยอ่ะ
ตรงนี้มีสายสิญจน์ ตรงนี้นะตรงนี้นะโอเค
อีดอกทองโอ๊ย สักทีสักทีขอให้ไม่เห็นขอให้ไม่เห็นขอให้ไม่เห็นโป๊ะเออ
เออ
มาก เอาเลยแกเอาเลยต่อเลย
ตรงนี้มีสายสิญจน์อีกนะ
โดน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 
น้องภูมันถ่ายไปแล้วพี่
ภูมิเล่นป่าช้าอย่าไปเล่นไกลเล่นป่าช้าพี่ปลูกของไว้
นั่นน่ะต้องไปเก็บน้ำมนต์ก่อน
เอามาตั้งหัวเนี่ย กล้องก็ไม่ได้ช้านี่หว่า ภูมิอีเจมันจะออกแล้วเจนตันนี่เจน ทำเชี่ยสัตว์
เออ
เอ้าอยู่ชั้นล่างกันเหรอ
ชั้นสองไม่ชั้นแรกพี่ชั้นนี้เลยชั้นนี้เลย
เจนที่กลับไว้อยู่ เจนที่กลับสามไปด้วย
อุ้ยก่อเดี๋ยวรอ
อ้าวขวาตีนี่เลย
นึกไปนึกไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยหนึ่งสามสอง โอ้ยดอกเอ้ย อีเหี้ย มึงมานี่
โอ้ยไม่เมื่อกี้บังน้ำมนต์เหรอวะ
พี่กี้บ้านน้ำมันเนาะ เฮ้ยพี่กี้สวนมาสวนมาวกออกมาวกออกมา
อะไรไม่ได้ไม่เป็นไร
อุ้ย อุ้ย
วก
ล็อกจิมเจ้าเลย
อะไร
อุ้ยครับเอ้ยตู้ตู้ตู้อึ๊บ
พี่กี้บอกมาทางพี่เบลพี่กี้
วิ่งแล้ว
เว้ยไอ้บอดอยู่บอดอยู่
เดี๋ยวไปไหนวะน่ะ
พี่อย่าไปวิ่งเสนอหน้ามันเดี๋ยวก็เนี่ย
บอดบอด
นู่นมีมาคำสามมีมาคำสาม
ยังรักสมบัติอยู่ไงนะฉันก็เลย โห
โอ้ยได้ไงวะเฮ้ย
วัด เปิดภูมิเดี๋ยวฉันตันภูมิล่อขึ้นมาล่อขึ้นมา
สกิลตีไม่มี damage
ภูมิเอาภูมิ เอ
อ้าว
เอา
อ ปังมาก
ทีเดียว
อืม แค่สายสิญจน์ก็ damage ไปครึ่งหลอดแล้วมั้ง
เออมันเยอะไง
เจนมาสร้างวีรกรรมแล้วก็ไปเลย <laughs> แต่อย่างน้อยนางก็จุกให้พวกเรานะ
อืมนางจุกปัง
เรียนจูกมันนะ
พี่กลัวมันมาซ้ำแคมป์วิญญาณมากเลยตอนชุบภูมิอ่ะ
ตอนที่หนูจูกตอนที่พิกกี้กำลังชุบพี่เจนนะที่จริงน่าจะล้อมมาตรงนั้นแล้วนะแต่หนูเห็นพิกกี้ก็อย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออ้อมทางโน้น